โอเค ขอเชิญทีมภาคเลยค่ะ
สุนทรภู่ครูกวีศิลป์สยาม ระบือนามปราดเปรื่องเรื่องอักษร ประดิษฐ์ถ้อยร้อยลำนำเป็นคำกลอน พระสุนทรโวหารคนขานไกล ว่าเป็นเอกในอักษรกลอนสุภาพ อีกทั้งกาพย์โคลงฉันท์ประพันธ์ได้ เป็นมณีกวีศิลป์แผ่นดินไทย ขอนบไหว้กราบครูด้วยบูชา เรียนท่านผู้อำนวยการและคณะคุณครูทุกท่าน และสวัสดีน้องๆทุกคน ดิฉันเด็กหญิงวัชราพรพรหมทา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
และกับผมเด็กชายณรงค์เกล้า พลดาแคบ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เนื่องในโอกาสกิจกรรมวันสุนทรภู่และภาษาไทยในปีนี้ พวกเราขอเป็นตัวแทนนักเรียนนำเสนอการแสดงวรรณคดีไทย เรื่องพระอภัยมณี ตอน พระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทร ซึ่งเป็นผลงานชิ้นเอกของพระสุนทรโวหารหรือสุนทรภู่ กวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ประพันธ์ขึ้นเป็นนิทานคำกลอนที่มีความยาวมากถึง 94 เล่ม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรขอเชิญรับชมได้เลยครับ
พระอภัยมณีอาศัยอยู่ในถ้ำกับนางผีเสื้อสมุทรจนมีลูกชายหนึ่งคนนามว่าสินสมุทรหน้ารูปงามเหมือนพ่อ มีดวงตาสีแดง มีเขี้ยวเหมือนแม่และมีพละกำลังมหาศาล
Okay, are you ready? Well, baby, put it on. Rock it, everybody, jump like that. Rock it, rock it, rock it, rock it,
จากถ้ำเพื่อไปหาอาหาร ผัวรัก เจ้าจงอยู่ที่นี่ดูแลลูก ข้าจะออกไปหาอาหาร ส่วนเจ้า ลูกรักของข้า เจ้าจงอย่าไปเที่ยวเล่นซนที่ไหนนะ เข้าใจไหม
ข้าเข้าใจแล้ว
งั้นข้าไปละ และจะรีบกลับ
ท่านพ่อ ข้าเบื่อ กว่าแม่จะกลับมา เรามาหาอะไรทำกันดีกว่า เจ้าอยากเล่นว่าวไหมล่ะ เล่นยังไงเหรอพ่อ มานี่พ่อสอนให้
ไปชักเป้า วิ่งว่าว ลงบัญชีชักเอาแล้วกัน เลตุงเปลาลาเลตุงเปลาเลตุงเปลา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 ลาเลตุงเป
ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ
พ่อไม่ไหวแล้วลูก พ่อเหนื่อย เจ้าเล่นไปก่อน เดี๋ยวพ่อจะไปพักผ่อน ได้ท่านพ่อ
ขณะที่สินสมุทรกำลังเล่นว่าวอยู่นั่นเอง ก็ได้พบกับหินที่ปิดปากถ้ำไว้ จึงลองเปิดออกดู
ฮึบ ฮึบ เปิดได้แล้ว
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up.
อุ๊ยอุ๊ยนั่นตัวอะไรอ่ะ อยู่ตรงนั้น นี่เจ้าเป็นตัวอะไรกัน
อย่าทำอะไรข้าเลย ข้าคือนางเงือก
จับไปให้ท่านพ่อดูดีกว่า พ่อ พ่อ มาดูอะไรนี่เร็ว นี่อะไรกัน เจ้าไปเอามาจากไหน นี่เจ้าออกไปเล่นซนมาใช่ไหม เจ้ารู้ไหมถ้าแม่เจ้ารู้เรื่องนี้ เราสองคนจะตายกันหมด จริงเหรอพ่อ แม่ของเจ้าเขาเป็นเชื้อผีเสื้อสมุทร ขึ้นไปฉุดฉวยบิดาลงมาได้ จึงกำเนิดเกิดกายสายสุดใจ จนเจ้าได้8 ปีเข้านี่แล้ว ไปเปิดประตูคูหาถ้าเขาเห็น ตายหรือเป็นว่าไม่ถูกเลยลูกแก้ว แม้นสินสมุทรสุดสวาทเพราะคาดแคล้ว ไม่รอดแล้วบิดลงก็คงตาย
สินสมุทรเมื่อได้ทราบความจริงก็เสียใจมาก ฝ่ายนางเงือกก็อ้อนวอนขอให้ปล่อยตนเองไป ท่านปล่อยข้าไปเถิด ถ้าท่านปล่อยข้า ข้าสัญญา ข้าและครอบครัวจะพาพวกท่านหนีไปจากที่นี่ ข้าจะพาพวกท่านไปหาท่านโยคีที่เกาะแก้วพิสดาร แต่มันต้องใช้เวลานานถึง7 คืน ถ้าท่านจงไปออกอุบายหลอกนางผีเสื้อสมุทรจะได้มีเวลาหนีทัน
ได้ งั้นข้าจะยอมปล่อยเจ้าไป
กลับมาจากการหาอาหาร เฮ้ย เหนื่อยเหลือเกิน แล้วนี่ลูกผัวข้าหายไปไหน พระอภัย สินสมุทรอยู่ไหน
อยู่นี่จ้ะ กลับมาแล้วเหรอ
วันนี้น้องเหนื่อยมาก เราเข้านอนกันเถอะ ในคืนนั้นนางผีเสื้อสมุทรฝันร้าย ฝันว่ามีเทวดามาควักลูกตานาง เมื่อรุ่งเช้าจึงเล่าให้พระอภัยมณีฟัง พระอภัย ตื่นตื่น น้องฝันร้าย ฝันว่ามีเทวดามาควักลูกตาน้องไป น่ากลัวเหลือเกิน
ฮะ แบบนี้ไม่ดีแน่ มีทางเดียวที่จะช่วยให้เจ้าพ้นอันตรายได้ คือเจ้าต้องไปสะเดาะเคราะห์ในป่า อดข้าวอดน้ำ อดเนื้อสัตว์เป็นเวลา3 วัน
สินสมุทรเมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้วก็รู้สึกสงสารแม่ ด้วยรู้แน่แท้ว่าพระบิดาจะพาหนี
เจ้าอย่าเศร้าไปเลย แม่เจ้าไปแค่3 วันเท่านั้น เดี๋ยวก็กลับ รีบไปเถอะน้องพี่
เมื่อนางผีเสื้อสมุทรออกไปบำเพ็ญเพียรแล้ว พระอภัยมณีและสินสมุทรก็ได้หนีไปกับนางเงือก
ไปกันเถอะลูก
พระอภัยมณี สินสมุทร ข้าและครอบครัวพร้อม พระอภัย สินสมุทรลูกรัก แม่กลับมาแล้ว พระอภัย สินสมุทรหายไปไหนกันนะ นี่พวกเจ้าเห็นลูกผัวข้าไหม มีใครเห็นลูกผัวข้าบ้าง นี่อย่าบอกนะว่าหนีไปแล้ว ไม่ ไม่จริง
บ่ฮู้แน่บ่คนถูกทิ่มมันเจ็บส่ำใด ปวดฮอดหัวใจ เจ้าคือใจร้ายกับน้องแท้น้อ บ่ฮักก็ขอให้บอกกับน้องได้บ่ สิได้เศร้าคิดต่อถอยออกมารักษาแผลใจ
ด้วยความโกรธนางจึงได้เนรมิตร่างกายเป็นนางยักษ์ และได้ออกตามหาพระอภัยมณีและสินสมุทรจนมาถึงเกาะแก้วพิสดาร พระอภัย สินสมุทรอยู่ที่ไหน แม่มาตามกลับบ้าน ออกมาเถอะ กลับไปอยู่ด้วยกันเถอะนะ นิจจาเอ๋ยเคยอยู่เป็นคู่ชื่น ทุกวันคืนค่ำเช้าไม่เศร้าหมอง จนมีลูกปลูกเลี้ยงเคียงประคอง มิให้ข้องเคืองขัดพระอัชฌา อยู่ดีๆหนีเมียมาเสียได้ เสียน้ำใจน้องรักเป็นหนักหนา จึงอุตส่าห์พยายามสู้ตามมา ขอเป็นข้าบาทบงพระทรงธรรม พระเสด็จไปไหนจะไปด้วย เป็นเพื่อนมวยพระสดาจนอาสัญ ประทานโทษโปรดเลี้ยงแต่เพียงนั้น อย่าบากบั่นความรักน้องนักเลย
เราคนละเผ่าพันธุ์กันคงอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก พี่มนุษย์สุดสวาทเป็นชาติยักษ์ จงคิดหักความสวาทให้ขาดสูญ กลับไปอยู่คูหาอย่างอาดูร จงเพิ่มพูนภาวนารักษาธรรม
เมื่อนางผีเสื้อสมุทรเห็นว่าขอร้องอย่างไรพระอภัยมณีก็ไม่ยอมใจอ่อน จึงหันไปต่อว่าด่าทอพระโยคีรวมไปถึงนางเงือกสาว นี่พวกเจ้าจะมายุ่งเรื่องผัวเมียของคนอื่นเขาทำไม เจ้าก็เหมือนกัน ออกมานี่
ฉันต้องกลายเป็นไม้ลูกฉันไม่มีพ่อก็แค่จะมาข ขอโทษกันง่ายๆเราก็รู้ว่าฉันผิดก็แน่นอนความผิดของเธอฉันจะเอาคืนมีเธอยืนไม่ไหว
หยุดหยุดนางผีเสื้อสมุทร เจ้าชักจะใหญ่แล้วนะ
พระโยคีปกป้องพระอภัยมณีจึงได้เสกทรายขว้างใส่นางผีเสื้อสมุทร โอ๊ย ข้าเจ็บเหลือเกิน พอแล้วข้ายอมแพ้แล้ว นางผีเสื้อกลัวจนตัวสั่น สุดท้ายแล้วเมื่อการอ้อนวอนขอร้องของนางผีเสื้อสมุทรที่มีต่อบุคคลอันเป็นที่รักไม่เกิดผล รวมถึงความเจ็บปวดจากการโดนทรายเสก นางจึงต้องหลบออกไปในที่สุด นางผีเสื้อจะต่อสู้เพื่อความรักได้อย่างไร ในเมื่อใครๆก็ต่างมองว่าผิด เมื่อมาถึงตอนนี้น่าจะได้ข้อคิดว่า หากจะคิดสานต่อด้วยความรักและความโกรธ หาประโยชน์ไม่ได้ ความรักที่ไม่สมัครใจของทั้งสองฝ่าย ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เมื่อถึงวันที่โอกาสอำนวย การพลัดพรากก็เกิดขึ้น
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ขอขอบคุณครับ
สุดยอดครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ที่ติดตามรับชม